ไอ้ไม่เห็นไอ้น้องซ่าไอ้ผิดหวังดอกหลาย
ไป
เฮ้ย
ผมมีผมผมเห็นผมเห็นชุดคุณแล้ว
ตามที่ตกลงกันไว้ผมคุณให้ผมขึ้นมาเพลงเดียวนะ
ว่า เยี่ยม ฮะ
ให้ผมขึ้นมาเพลงเดียว
เดี๋ยว โอ้โหเต็มไม้เต็มมือหมดเลยเว้ยเฮ้ย
เชเวต
มาดิ โอ้ยเหงื่อออกหมดแล้วอ่ะ
คุณอยู่เฉยๆดู
เดี๋ยวนะคุณนอนกับใครวันเนี้ย
อะไร โอ้ย
เดี๋ยวดิผมขอเอาผมบอกว่าอย่างเลยตอนณตรงๆนี้เลย
แล้วคุณจะนั่งลงไปทำไมเนี่ย
เอาไป คุณเป็นผู้หญิงซะเนาะ
พอแล้ว คุณลุกขึ้นมาได้แล้วคุณลุกขึ้นมาได้แล้ว
ไม่ ผม ผมจะไม่ลุก ตราบใดที่คุณไม่ตอบว่าคุณจะเป็นผู้หญิงแล้วจะกลับมาคบกับผม
ไม่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทั้งนั้น
ไปคุณสวยมากเลยวันนี้
เจเวต
ไปอย่าทิ้งฉันไปนะไปอย่าทิ้ง โอ้ยเสียจังเลยวะ
โอ้ยกับโปรงกันยางยากตั้งเห็นหยังอีก
ไป อ๋อ อยู่บ้านไม่เคยแต่งตัวแบบนี้นะครับ แล้ว
อ่า
สังเกตดูนะโอ้ยโอ้ยเฮ้ยโอ้ยมึงงามทำไม ผู้เข้าประกวดหมายเลขห้า ชมเอ่ยชมงามอารามแท้และกระบือผู้เข้าประกวด
เข้าห้องเร็วนี่
คุณจันทมาเขียวคำผู้เข้าประกวดหมายเลขห้า
ใส่ ใส่มงกุฎด้วยใส่ใส่มงกุฎมึงด้วยเหรอ
ใส่มงกุฎด้วย
ใส่มึงด้วยคืองามเด่น อาจารย์ปีชาใส่มงกุฎให้เรามึงนั่นน่ะนะ
โหโคตรสวยเลยเอาตรงๆทุกคนสวยมาก
ไปก่อนนะ
ได้ไหม
ตอนเนี้ย ใจนุกที่จะรักไป เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ
ครับ
ที่แรกอ่ะ
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขาบอกว่า
ตอนเนี้ย ทะลุ ทะลุร้อยล้านแล้วตอนเนี้ย
ถ่ายพรีเวดดิ้งถ่ายพรีเวดดิ้ง
พรีเวดดิ้งเหรอ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
โอเคโอเค ถ่ายพรีเวดดิ้งเหรอเอ้ยเดี๋ยวลืม
นี่ยัง
นี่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 แหวนแหวน
อีหยัง
โอเค เอานี่เอานี่
กล้องกล้องทุกตัวจับมานะครับผม
ใส่ไปแล้ว
ไปไปครับ
โอ้ยชีวิต
<laughs> ไป ไปพี่สัญญาว่าปีนี้พี่จะไม่ทำมึงแบบนี้อีก
เออ สงสารแน่ไอ้เพชร
ไปไปครับ ไหนๆไปไปก็แต่งตัวแบบนี้มาแล้วอ่ะ
อ้าว เป็นจังไดวะเนี่ย
ไปไปเป็นผู้หญิงให้นุกนะและอย่าทิ้งนุกนะ
โห เอาเถอะเอาเถอะ
โอ้ย เต็มไม้เต็มมือไปหมดเลยเว้ย
ลุกขึ้น เท่าเท่าเท่า สงสารเจ้าของแห้งงานนี่เอาลงไปเดี๋ยวเราบอกเฮ้ยไปเปลี่ยนสูตรก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ให้ไปไปเปลี่ยนชุดขึ้นมาร้องเพลงก่อน
มัน ไม่ได้ไงเพลงผม
โอเค
ผมว่า
มีแต่เพลงล็อกๆให้ผมมันอะไรเนี่ย
ผมผมว่า